โอ้โหแตกลาก่อน
อุ้ยเยอะหายไปเลย
An ally has been defeated.
อ๋อมันได้เป็น skin เช่าเหรอ
คลิปนี้มีคำหยาบนะครับทุกคน
เอ่อ
แล้วก็อาจจะมีเสียงรบกวนด้วย
ตอนนี้มันยังไม่มีใครได้เต็มเต็มหรอกพี่มันเพิ่งมาสองวันเอง
ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเล่นกับเพื่อนที่สนิทกันมากๆเลยนะครับ ขอให้รับชมอย่างสนุกสนานนะครับ ไปดูกันเลย กูเล่น full damage เลยนะ
ดีเลย
เออ ต้องให้แชมป์
Family above all.
อันนี้เอา เอง ให้แชมป์ไปทำ damage เสริม
ได้สุดยอดผม
ทีม เรา
main mage อยู่ละ
ต้องเน้นแบบว่า damage burst ชุดเดียวแล้วจบเลยเว้ย เรายื้อ fight ไม่ได้ทีมเราอะฮีโร่มันไม่ไม่เหมาะกับการยืน fight ไม่น่ามาหากูหรอก
แจ็ควิ่งซ้ายกูเข้าแดงพี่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 พดพดแดงแดงแดง
ได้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  เดี๋ยวกูล่อให้เดี๋ยวกูล่อให้ ตีไปก่อน
โอเคครับ
นี่อะไรวะหน้าตัวโลกกู
Both hate and love are weapons in my arsenal.
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเตะเลยไอ้สัตว์
เรียบร้อยจาน
ได้อยู่ได้อยู่มึงเอาไปเลย สู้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 แชมป์แชมป์แชมป์
ไอ้เหี้ยไม่ถึงวะไม่ถึงแล้วไม่ถึงแล้ว skill ไม่พอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยเลยถอยเลยถอยเลย
โดนว่ะ
เอาตัวนี้ด้วยเฮีย อ๋อเฮียทีนี้ไม่เอามาใจดีให้กูอีก
โอ้ยกูไม่ชอบเตี่ยว
บัวได้สัก
ต้องอดทนด้วย เป็น offlane ต้องเอ้ยเป็นเป็นเป็นเลนกลางต้องอดทน ไอ้เฮียเป็นทุกเลนอะต้องอดทนหมดอะ
But I know how to kill.
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ไหวเจอแม่งเหมือนต้องรอแบบแช่ให้หมดก่อนอะแล้วค่อยเข้า
ตอนเนี้ยเป็นกูต้องอดทนหมดอะไรเงี้ย
แต่จริงๆไอ้เฮีย มึงเป็นหนึ่งตัวเลนนะเว้ยมึงจะไปรอให้มันแช่ทำไมวะมึงก็ skill ไกลๆทิ้งไปเลย
<coughs> ผมชอบติดนิสัยแบบว่าเคลียร์แบบ
มันเอา dark ว่ะมันเอา dark มันเอา dark ใครช่วยหน่อยได้ปะ
หนึ่งสองไง กำลังวิ่งขึ้นไป
อ๋อมันไปแล้ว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 
ไม่น่าทันวะ
My burden is my
มาเอาแทนมันก็ได้นะเนี่ย
พี่มาเอามังกร
ไอ้มันยังเอามันยังเฝ้าอยู่อ่ะไอ้เหี้ยที่มันมันไม่อยากถอดใจด้วยว่ะมันอยู่ป่าข้างบนหัวมึงอ่ะ
ได้แค่นั้นแหละ
สวยสวย
They won't know what hit them.
ถ้ามันไม่วอกันมึงวิ่งบนมาเอาเอากับกูได้นะ
เฮ้ยเอเลนดอร์
dark เออ
หรอผมยิงใครวะ ผมว่าผมไปฆ่าข้างบนดีกว่าข้างล่างมันเล่นได้อยู่
แม่งเจ็ดทีทีจะหมดเลยโตโร่ไอ้เหี้ย
โอ้พี่พี่พี่โอ๊ตมามามามีตัวมา
เออ ไปอยู่ ไม่มี ulti
ไอ้เหี้ยเอเลนดอร์มึง มึงก็เห็น ว่ามันอยู่
I don't know much, but I know how to kill.
ไม่เป็นไรเข้า dark ได้เข้า dark ไปเข้า dark เข้า dark ก็มันไปเดี๋ยวกูดูให้
บัมมังกรยังอยู่เลย
เราไม่ติด curse ไม่เหรอ หรือว่าติดวะเอาติดนี่หว่า
ติดติดติด
ติดติดติด
Slayer has been Our middle lane tower is under attack.
รีบฟาร์มรีบหาเงินซะเพื่อน
My burden is my strength.
แกแกดึงไปแล้วแกดึงไปแล้ว
โอ้ยไอ้นักธนูนี่แม่งยิงแรงวะ
The iron defense line has disappeared.
กูไอ้เหี้ยกูล้วนๆเล
Send in the ballista.
ยเฮ้ยไอ้เหี้ยยอนโยกหัว
Feel my fury!
ยอนสายหน้ายอนบอกไม่เอาไม่เอา <laughs> เรียบร้อย
อึ๊บ
ไปละ
กดดันกูเยอะเองวะพวกเนี้ย
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
เฮ้ยไปเลยไปกลางแล้วไปกลางแล้วไปกลางแล้ว
An ally has been defeated.
เดี๋ยวเรารออยู่รออยู่
มันไปแวะฟ้าปะวะกูว่ามันไปแวะฟ้าเราวะ ไอ้เหี้ยเปิดไฟหนีกูเลย
นี่อยู่นี่
Family above all.
มันแวะฟ้าเราไปแล้วแน่เลย อ๋อยังอยู่เหรอ
อยู่มันไปแวะแดงมันอะมันขึ้นไปแดงมัน
Our Dragon Lane
อ๋อ
โอ้เสียววะ
Tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
เลดสู้ได้แต่ถ้ามีปัญหาแค่ยอน
ก็ยอนกูจัดการเองไง
Live in the sun or die in the shadows.
จัดไป
Our middle lane tower is under attack.
You have defeated an enemy.
เอ้ย
ไม่มันรู้ว่าใครคือ
ก็
Emily ตัวจริง มึงว่ามันจะดึงกูปะเออเอากลางไปเลยมึงกันล็อกซี่ให้กูหน่อยได้ปะถ้ามึงได้กลางแล้วอะแค่ยื้อๆไว้ไม่ให้มันแบบมาเร็วขนาดนั้นอะ
ได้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 
Slayer Lane Tower is under attack.
เกือบได้กลางไม่ได้เลย
Family above all.
ไม่เป็นไรกูได้ล่างแน่
ไม่ไม่มาแล้วล่ะล็อกซี่อะ
Tower has been
เออกูได้ล่างแล้ว
เหี้ยกูไปเลนไหนกูแตกทุกเลนเลยสัตว์
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรมันกดดันอยู่แล้ว ไง คือกูให้มึงเล่น safe ไงไอ้เหี้ยมันก็เลยแตกไอ้เหี้ยมันเป็นอย่างนั้นแหละ
พี่พศเดินไปเตะป้อมทีนึงดิพี่
ได้
Nice assist. Our middle lane tower is under attack.
Your team has destroyed a tower.
กูเตะคนให้ด้วย
You have defeated an enemy.
เออ
My burden is my strength.
เหี้ยเปิดไฟหนีเลยสัตว์แค่โดนทันเดอร์แคป
โดนบ้างมึงว่า
ไม่โดนวะ
อันติว่าไว้แล้วอันติว่าไว้แล้วล็อกซี่
Ultimate.
อันติล็อกซี่มันกี่วิวะพี่
เอ่อสองวิ
ไม่หมายถึงกูดาวไอ้สัตว์
คูลดาวนะ
อ๋อไม่ถึงยี่สิบอะประมาณยี่สิบถ้าเวลสุดท้ายอะนะเพราะว่าเวลก่อนนั้นกูไม่รู้ สู้สู้สู้ดิ
Feel what hit them.
สวย
อะไรของมันวะ
An enemy has been defeated.
ไอ้ที่อยู่ก็เดินมาตาย
ไม่มันจะมามันจะมา contest contest ไอ้นี่ไอ้มังกร คือมันเดินลึกแล้วไงเฮียมันก็เลยแบบเออกูไม่ถอยแล้วอะไรเงี้ย
Your team has destroyed a tower.
ยิงโดนเตี๋ยวเหรอ
โดนทอนเนี่ยไอ้เหี้ย
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ดันเนียนเลยนะเจมจีด
อืม
Your tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยหมูป่าไอ้ตัด
Ultimate.
ไปไปไปดันไปไปดันคลิปก่อนกูจะเอาดัก
I don't know much, but I know how to kill.
Dark Slayer has been summoned.
ไหลมายัดเต็มที่เลยนี่หว่า
Our middle lane
ไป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 ปิดปิดปิดพี่ว่าปิดได้
attack.
ไม่ไม่ไม่กูจะเอาป้อมกูจะดัน
กูโดน
ยังไม่ถึงเวลาที่กูจะต้องไปสู้ขนาดนั้น
มันติกูหมดแล้วมันติกูหมดแล้วทุกตัวเลย
เพราะว่ากูมี flicker ไอ้เหี้ย
Destroyed a tower. Shut down.
กูจะ fight ก็ต่อเมื่อกูมี flicker เท่านั้น
โอ้ยเฮียโตโร่
เรียบร้อยตาย
แต่ตอนนี้กูว่าไม่น่าจะต้องใช้ flicker อะไรเหี้ย
Live in the sun or die in the shadows.
An ally has been defeated.
มา ติหมดแล้ว
Dominating. Onslaught. Double kill.
กูน่าจะเอาป้อมได้นะ
นะ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> เฮียตีว่าวอีกแล้ว
เฮ้ยเหี้ยเรื่องจัด
โลกไอ้เหี้ย ไอ้หยอนแม่งอยู่ไกลวะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ถ้ามันไม่กันนี่กูดันแตกเลยเนี่ยป้อมบนอ่ะ เอาไปก็ได้จ้าไปก็ได้จ้า
Feel my fury!
รอยน้อง
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
<laughs> เอาเหี้ยเพื่อนโดน เอ้ยเอ้ยรอดอยู่รอดอยู่ เอากูแวะฟ้าก่อน
Enemy has been defeated.
รอดได้ไงวะไอ้เฮีย
กูยังไม่ได้มาเตะยอนเลยเดี๋ยวตานี้กูเอามาเพื่อเตะยอนเลยเนี่ย
My burden is my strength.
กูเก็บ flicker รอบหน้าไว้เตะยอนเนี่ย
ไอ้เหี้ยล็อกซี่เล่นอย่างมึนเลย
ไอ้เหี้ยยอนโดนเกือบตายแต่ อ่า นี่แน่ เฮ้ยสู้เลย นี่แน่ โอ้ยเฮียโดน <laughs> เฮียโดนยอนซอยเฮียตายเลยสัตว์ กูจะแลกชีวิตกับยอนเลยเฮียแบบ one hit delete ยอนอะ เอาแบบให้ให้เลิกเล่นยอนเลยเฮีย รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวมันกำลังเดินมา
ดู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 
โอ้เยอะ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 
อ้าวเฮียแล้วไม่จับได้กูอ่ะ อ้าวไอสัตว์ ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
ไอ้เหี้ยผมหลบผมหนี
ไอ้เฮียเอ้ย
จับผมมันจับผมสามรอบแล้วมันว่าวสามรอบเลยไอ้เหี้ยแม่งบอกว่าเปลี่ยนปะ
ไอ้เฮียแล้วยอนแม่ง ยอนแม่งมาพอดีไอ้เฮียกูกำลังรอเอายอนเลยสัตว์ไม่มึงทำนิสัยกูอย่างงี้วะอ้าวเฮียแล้วทำไมเพื่อนเราไปตายคนหนึ่ง
โอ้
ไม่ไหวถอยก่อนเฮียเพื่อนเราแม่ง ไปเรียบร้อยแล้วเฮียเรียบร้อย
เรียบร้อยไป ไปเดี๋ยว
ใจสู้มึงวะ
ไม่มีที่ให้ยิงเลย
เฮ้ย
ได้ไง
ไม่ได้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 ใจเย็นใจเย็นก่อน
เออ
โอ้โหดูแม่งซอยกูดิ
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ย
An ally has been defeated.
โอ้ยอันตีแล้วด้วย
ไม่เป็นไรแก้วปล่อยแตกได้ปล่อยแตกได้
อื้อหือ
อืมเกือบตายเฮีย
อุ้ยโตโร่สวย โตโร่ไม่ขัด ulti แก๊กพอดี
เลือดกูไม่ฟื้นว่ะแป๊บนึง
<laughs> สบายสบายเลยเฮียโตโร่ไม่ไม่ขัด ulti แก๊ก
ไอ้เฮียกูยังไม่เตะยอนเลยอะ <laughs> กูยังห่วงเตะยอนอยู่เลยตอนเนี้ย
Are weapons in my arsenal.
Nice assisting.
โอ้โหแตกลาก่อน
อุ้ยเหี้ยหายไปเลย
<laughs> ถ้าไม่ได้ยอนไอ้เหี้ยนี่ก็ซวยแทนเนี่ย <laughs> กูแบบกูข้ามกูกูรู้แล้วอะว่าไอ้ว่าไอ้เหี้ยแก้วมันตายแน่เว้ยไอ้เหี้ยกูข้ามมันไปเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยตัวขาดเลย
<laughs> โดนจับขนาดนี้ยังไงมันก็ตาย <laughs> เสียเวลาช่วยเหี้ย ข้ามไปเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
เจ๊เสี่ยวตัวขาดเลยสัส
วิกตอรีน เซนดิสึ อากาสุมะมุลาด นี่เรนดอร์ที่หนึ่งอ่ะ
skill สอง skin เซนิสึแม่งสวยจริง
ใช้ได้ใช้ได้ เหรอ
สวยจริงสวยทุก skin เลย
ยังไม่เคยเห็นเลย
skill
อ่าวมึงกดออกห้องกันเร็วจังไงกูกำลังฟังเลยเวน <laughs> แห่งเอ้ย ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้สนุกไหมครับ <laughs> ถ้าสนุกก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยล็อกซี่เล่นอย่างมึนเลย
แล้วก็ถ้ามีอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ แล้วช่องของผมก็ยังมีคลิปสนุกๆอีกนะครับ ไปดูกันได้นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย